Makeup Lover อย่างแพรมีกิจกรรมในแต่ละวันแทบไม่ซ้ำ แต่ไม่ว่าวันไหนๆ แพรมั่นใจค่ะ ว่าผิวจะกลับมาสวยใสได้ตลอด เพราะแพรมี Bioré Makeup Remover ที่เข้ากับทุกสไตล์การแต่งหน้า และยังช่วยทำความสะอาด makeup ได้อย่างหมดจด ช่วงนี้แพรมีงานที่ต้องแต่งหน้าจัดบ่อย ทั้งออกอีเวนต์ ถ่ายแบบ ต้องสวยเป๊ะจริงๆ วันที่มีเครื่องสำอางบนหน้าแบบจัดหนักขนาดนี้ แพรเลือกใช้ Bioré Perfect Cleansing Oil ที่สามารถล้างได้แม้กระทั่งมาสคาร่ากันน้ำออกได้อย่างง่ายดาย แถมยังใช้ได้ในขณะที่หน้าและมือเปียกอีกด้วย สำหรับวันเบาๆ ออกไปเที่ยวทานข้าวช้อปปิ้งกับเพื่อน แพรชอบแต่งหน้าบางๆ ใสๆ เป็นธรรมชาติ ลุคสบายๆ แบบที่ไม่มีอะไรเยอะ Bioré Cleansing Milk ที่แพรเลือกเป็นตัวช่วยในการทำความสะอาดผิวหน้า ใช้ง่ายแค่นวดแล้วล้างออก ไม่ต้องง้อสำลีอีกต่อไป ส่วนวันที่แพรเหนื่อยมากๆจากการสอนแต่งหน้า เวิร์กช็อป ทำ photoshoot ทั้งวัน และยังจะต้องไปปาร์ตี้อีก กว่าจะกลับถึงบ้านก็แทบจะไม่มีแรงทำอะไรแล้ว แต่แพรมี Bioré Perfect Cleansing Cotton ที่สามารถเช็ดเครื่องสำอางออกได้อย่างสะอาดและรวดเร็วค่ะ ตัวช่วยที่แสนสะดวกจริงๆ Bioré Makeup Remover นี่แหละค่ะ เคล็ดลับหน้าใสของแพร